สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
KhortGame ครับผม
วันนี้นะครับพวกเราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Skull นะครับ
ไปชมกติกากันเลยครับ
กติกาเกมสเก๊าท์ ผู้เล่นจะได้รับกระดานผู้เล่นคนละหนึ่งแผ่น การ์ดคนละสี่ใบ ผู้เล่นต้องวางการ์ดหนึ่งแผ่นบนกระดานผู้เล่น โดยวางแผ่นการ์ดเพิ่มได้เรื่อยเรื่อยเมื่อถึงตาตัวเอง หรือเลือกที่จะเปิดประมูล โดยประมูลได้ตั้งแต่หนึ่งขึ้นไป จนถึงจำนวนการ์ดที่คว่ำอยู่ ถ้าผู้เล่นประมูลจะไม่สามารถวางการ์ดเพิ่มได้ ผู้เล่นคนที่ประมูลคนสุดท้ายจะต้องเปิดการ์ดของตัวเองก่อน ถ้าเปิดเจอการ์ดที่ประมูลไว้ ผู้เล่นก็จะชนะไป
ร้องหัว
เออ
ใครเปิด
ให้ปิงไงให้ปิงเริ่ม
เริ่มเลยครับ
อ่ะ
นี่น่าจะมีโอนั้นได้นะเริ่ม
เออว่าแล้ว
อ่ะ
ปิงต้องเอาไว้ด้านนี้ต้องโดนซะแล้ว
สวัสดีสวัสดีครับคุณคุณปิ๊งครับ
เอาที่ปิง
เอาอ่ะ
ระเบิดครับ
สามไหม
ผ่าน
สี่
อุ้ย
เฮ้ยใจว่ะ
เบาโหดวะผ่านครับผมไปสู้แล้ว
ห้านะ
เปิด
อ่ะหนึ่งสองผมขอเปิดของคุณนะสามเอ้ยสี่
ให้มันได้ว่ะ
เยโด
อ่า
นายเปลี่ยนให้เปิด
สงสัยน่าจะเกมเดียวแล้วมั้งเนี่ย
เริ่มดิ
เราถูก
นี่ก็เหี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่แม่งใส่ใบแรกเนี่ย
หกโลกนะจ๊ะนี่
ห้าไป
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
มันแทบจะหมดเลยอะ
อุ้ย
ผ่าน
ผ่าน
ผ่านแล้ว
มันมีอยู่หกใบมันจัดห้าแล้ว
เอาเลย หนึ่ง
คุณมั่นใจนะครับระเบิดนะครับ
นั่นแหละ
ผมบอกกันแล้วบอกแล้วระเบิด
เรียบร้อย เรียบร้อย ลงจัดการ
นะครับมาครับ เขียนระเบิดออกจากมือครับปั๊บ
เอาเริ่ม
เฮ้ย
สอง
นี่
สาม
สี่
ห้า
โห
ผ่าน
ผ่านเลย
หก
ผ่าน
เกมมีเจ็ดใบบอกเปิดหก
หนึ่ง สอง
โดนโดน
สามสี่
อุ้ยอีกสองใบ
ห้า
อี
อันไหนดีวะ นี่หรือเปล่า
เฉย
นี่ใช่ไหมนะ
มั่นใจมากลูกมั่นใจมาก
ถอยหลังดีกว่า
ระเบิดเลยระเบิดเลย
เดินหน้าดีไหม
โดนแน่
โดนคนเลยนี้
หอดปิงก็ดอกไม้ แม่งวางดอกไม้หมดเลยไม่มีใครวางกันลง
เรียบร้อย
รับที่
ปัน
เดินมา
เดี๋ยวอาจจะมีผู้ชนะได้เลยนะ มาดิครับ
มาดิ เอาเลยเปล่าเปิดเลยไหม อ่ะ
สอง
อุ้ย
เฮ้ยมันมาบัฟแล้ว
เอาดิ
สามอะ
อุ้ย สี่ไป
ผ่าน
อย่าพลาดดิ
ผ่าน
ผ่าน
พลาดอีกแล้วอะไรวะ หนึ่ง สอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ดีกว่า
เรียบร้อย
เอาการ์ดมาครับพี่นี่เอาเอาก็เอาไป น่าจะไม่มีระเบิดแล้วแหละ
เอามาเอาหัวกะโหลกออกไปซะ
เอาให้การ์ดคุณหมดแน่คุณปัด
ไอ้ที่ทำไมมีแต่การ์ดกูวะ
เริ่มเลย บัน
ก่อนซ้อมมันไม่ใช่อย่างนี้
เริ่มเลยครับเริ่มเลย
บันเริ่มเลย
หมดแล้ว
สาม
อุ้ย
ไปดิ บักเป้าเอาเลยไหม
ดีห้าไปอ่ะ จะบ๊อบหรือเปล่า
สี่
โอ้ย
อุ้ยผ่านครับ
เฮ้ย
ผ่าน
ห้า
อุ้ย
โอ้ย
ผ่าน
มันต้องผ่านอยู่แล้วมันมีห้าใบ
อ้าว
แย่เลย
อุ้ยสามเลยอะ
เปิดได้หมดเลย
โอ้
เอ้ยสุดยอด
ไอ้ปันมันไม่มีแล้วกะโหลกอะ
เดี๋ยวดีว่ะ
เฮ้ยลงหายไปแล้วเลยป่ะ
ไอ้ปันมันไม่มีกะโหลกเลย
ผ่านไปตั้งแต่ตาแรกไอ้เหี้ย
ไม่เปิดครับ ตอนนี้มือผมโดนดีครับ
เอา
นี่ครับ
ข้ามไป
ผ่าน
สี่
ผ่าน
อืมมีกี่ใบวะ สองสี่
มีหกเจ็ดใบ
ห้า อุ้ย มีอะไร
สี่
ห้าไป
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาจัด
การเล่นได้ไงวะ
เอาจัดมันชนะได้เลยนะเว้ยถ้ามันเลือกถูกอะมึงก็ชนะได้เลยนะเนี่ย
เหี้ย ถ้ามันได้ปิงบัฟถ้ามันเลือกถูกมันก็ชนะ
ผ่านแบบ ไปการเตียง
ห้าใบครับ
หนึ่ง
วัน เป็นหนึ่ง
จู
ใบที่สอง
เออ
เราจะมาดูกันมันจะชนะหรือมันจะแพ้
เออเลิกกันกูเลิกกันเลย
หรือมันจะ หรือมันจะออกจากเกม
ยิบมึงยิบไปไหน
นี่ไอ้ไอ้ไอ้
ยิบไปไหนก็ได้อะไร
อะไร
โอ้ยมันเลือกแค่ใบเดียว
มันจะออกจากเกมหรือมันจะเป็นผู้ชนะตาแรก
เหรอโอ้
เอาปัน
ลงแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเราบัฟเลย
อ่ะ
ไอ้ปันต้องบัฟแล้ว ลงไม่ได้แล้ว
สอง สอง
สาม
สี่
ผ่าน
อ่ะหนึ่ง
จบครับ
สองเปิดเลย
ลืมดูไอ้ปั้นเลย
เปิดแล้ว
เปิดเลยปั้น มันได้เยอะแล้ว
เอ้ยชนะเว้ย
เรียบร้อ ย
จบเราแรก
จบเกม
อ่า
เราทู เมื่อกี้นี่ปิงชนะพลิกกลับมาด้านนี้
มันจะชนะหลายรอบแล้วอ่ะ
ปิงเริ่มเลย
โอเค
ตอนนี้แหละเป็นของพี่แล้วแหละ
ผมขอด้วยล่ะชัยชนะครั้งเนี่ย
อืม เอ้ยไม่ดี
ผมสิ
ตาที่แล้วลืมไอ้ปั้นมันเลือดแต่ดอกไม้ใบเดียว น่ายัดกระโหลกใส่
เย่
บัมไหม
ทำได้ไม่ไม่ไม่
สาม
โอ้
ผ่าน
สี่
สี่
ผ่าน
มีเจ็ดใบ
ดีพี่นึก
ผ่าน
ไอ้โอ้ พี่เจนสายไฟกันทำไมวะ หวาน ดู มึงรู้มึงคนดี
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ผมเจอต่อแล้ว
นี่ดีกว่า
เอาของมันออกไปตั้งแต่ใบแรกมั้ง ลงเลิก
เอา เย้เจอต่อ
เอาเลย
ผมเจอต่อ
สามไป ดูดูอะไร
สี่
ผ่าน
พายครับ
ผ่าน
ปัน ปิ๊ง ลง
ลงแต่แต่แต่ เอ้ย
โอ้
อ่า
ดูยี่หว่าก็ดูดีกว่าวะ
เยี่ยวดูดีอ่ะ
จะชนะแล้ว
เริ่มเลยครับเริ่มเลย
พี่ว่าหัวกะโหลกมันไปแล้วแหละ อืม
สี่
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เยี่ยม
เอาจัด
ผ่านครับ
เอาเปล่ามีห้า
พารัด
ห้าใบ ห้า
อ่ะ
เอ้ย
อุ้ย
ยิ่งชนะได้เลย
หนึ่ง
เอาเกมเร็วเหรอ
นะ โอ้
หนึ่งสอง
เปิดหมดเลย
อยากวัดเกมเร็ว
สาม สี่
เอ้ยเรียบร้อย
ผ่านครับ
ไอ้ลงลงอะไรวะ
ลงแล้วไป
เออไอ้ต่อคนนี้
ครับ ร็อกกี้
ปั่นแม่งลงหัวกับโลกตั้งแต่รอบแรกเลย
กำจัดไปสอง
สอง
อุ้ย เล่นไหวซะเลย
เอาดิเอามา
เอาเบ้า
เอาเลย
สามไป
โอ้โหมีกี่ใบวะ
ห้า
มีห้าใบ
เป็นการลงทุนที่ต้องเสี่ยงสี่
โอ้ย
ห้า
อุ้ย
โอ้ย
เรียกเอาอีกแล้วเลยเรียกเอาอีกแล้วเลย
ต้องเปิดแล้วแหละ
หมดเลยเหรอ
หนึ่งสอง สาม
ไอ้ปิ๊งต่ออีกแล้ว
บับบับบับคู่
เจอต่อ
ร้อยหมดพี่เล็กหมด
เอาไว้ที่สอง อืมนั่นแหละ
มันไม่โดนล็อกกะโหลกอ่ะ
นี่
ซ้อนไว้ยังดี
เอาครับ หมดแล้วไม่ดื้อ ปิ๊ก
ไอ้ที่ไว้นั้นก็ดูก่อน
นี่ดีกว่า นี่
สอง
โอ้ย
อุ้ยสาม
ผ่านนะ
อืม อืม สี่
อุ้ย
เฮ้ย
คุณคุณสู้อะ
เอาเปิดเลยมันไม่มีใครสู้มันแล้ว
แต่ต้องถึงเว้ย ไอ้เหี้ย
เนี่ยเขาเรียกว่าต่อตัวเอง
การก็เดินก็เร็วนะว่าตัวเองครับ
ไอ้เหี้ยกูลืมไปกูยิบแบบซุ่มนี่ว่าเหี้ยกูไม่ได้ดูเว้ยสัสเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย ไอ้สัสเลย
คอนเทนต์เรื่องอะไรเนี่ย
ตามเกม
ไอ้สัส
เอาเริ่มเลย เริ่มเลย
ไอ้เหี้ย
เริ่มแล้วคุณเริ่มเลยครับ ตามทีม
ต่อตัวเองไปไงล่ะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต้องดูการ์ดตัวเองก่อน
สอง
เอาป่ะ
สาม
โอ้ย
มีอยู่ห้าใบ
เอา
ผ่านครับ ขอมาเล่นดีกว่า
คิดดีๆไอ้น้อง
มีกี่ใบห้าใบอ่ะ
ห้าใบ
สี่
อุ้ย
ผ่าน
ผ่าน
อุ้ยสี่ใบแล้วครับ เปิดครับ
นี่กูก็ตาของตัวเองแน่เลยเย้ยโอ้
ตัวเองเป็นไงล่ะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต้องดูการ์ดตัวเองก่อน
โดนอีกแล้ว
ไม่จำเลยเจ็บไม่จำครับ
โดนอีกแล้ว
ไอ้เย้ย
คุณเจ็บแล้วคุณไม่จำอ่ะคุณมา
เพิ่งพูดไปว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต้องดูท้ายก่อน
ไอ้สัส
คุณตั้งแบบน้ำตาซ้ำที่เดิมอะ
เอาเปล่า ไม่เอา
มันมืออย่างว่าไป
สาม
สี่
ไปมันมือแล้ว
โอ้ย จะถึงวะ
พลาดครับ
ผ่าน
ผ่าน
โอเค
ไปเลยไปเลย
หนึ่ง สอง
สอง
พี่หนึ่ง สาม
ปั้นเอาหัวกะโหลกใส่มันปั้นไม่เอาหัวกะโหลกใส่มัน
เย้
ไอ้เหี้ยนี่นิดเดียวไอ้สัสเลย
แล้ว ปั้นไม่เอาหัวกะโหลกใส่มัน
นี่เลือกคนละใบ
แล้วปั้นให้มันดูไพ่ทำไมมันก็รู้ดีทีนะ
อ้าว เรียบร้อยคุณป้ามีพวกกันโลกแล้วครับทุกคน
อ้าว เว้ ย
กายจะกล้าบัฟเลยทีเนี้ย เอาเริ่มดิ
แย่เลย
พี่ถึงลงใบเดียวแล้วพยายามบัฟตลอดไม่ให้มันรู้
เอาจุ่มเว้ย กินไม่บับแล้ว
สอง
อุ้ย สาม
ผ่าน
ไอ้ปั้นนั่นแหละ มันซุ่มด้วย สี่ไป
อุ้ย
จุ่มเลย
อ่ะ
พี่ลิงลองอ่ะ
ไปปั้นก่อนเลย
เรียบร้อย ใบล่าง
เหมือนกันเลย
ใบกระโหลกไปแล้ว
เอออะไรแล้ว
ไม่มีกระโหลกแล้ว
เออไม่อะไรแล้วครับ เดินไปครับ พี่ลิงหมดแล้วลิงหลอกบัฟแล้ว
สุ่มเลยสุ่มเลยเอา
ลง สอง
สาม
ผ่านเหรอผ่าน
ผ่าน
หนึ่ง ปั่น พี่หนึ่ง
มันชนะแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย เอา
เรียบร้อยชนะ
มันชนะสองตาแล้ว
เปิดเขาบอกว่าโดนแล้ว
แน่นอนครับ
มีตาแล้วสอง
แต่สด
ราวทรี
ผมพบกับเหล่าสุดท้ายครับผม
โอ้ยเกมมันง่ายจังเลย
เริ่ม
เอ้ย
เริ่มดิ
เอ้ย
คะแนนรวมตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
สอง
มันได้สองไง
สองศูนย์
แน่นอน เริ่มก่อนนะครับอ่า มาเลย
ครับ
สอง
ผ่าน
สาม
ผ่าน
สี่
อุ้ย
กูหัวเราะงี้กันเลย
เปิดหมดครับ เราบอก เราพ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 า
อ่ะ วันใจเกิน
เอ๊ะ ไปนี้ป่ะนะ ไปนี้หยิบได้แล้วต่อไปเนี้ยไปนี้กัน
นั่น
โอ้ยสัตว์เลยโอ้ยไอ้ลง
รู้เลยกระโหลกมันยังไม่ออก เอาปิ๊ง
นะครับ เดิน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 
สาม
ผ่าน
ผ่าน
สี่ เอากูละ
มีหกใบ
มาดิกูมาดิวะ
เฮ้ยได้ห้าก็ได้นะเว้ย
ห้าไป
ผ่าน
ใจวะ
กูต้องกูต้องมีตลกกะโหลกสักคน
เปิดเลยครับ หวาน
คู่เลย
ตอนนี้มันไม่เจอตอตัวเองเหรอ
คู่เลย
สาวแล้วอีกสองใบ เฮ้ย
เรียบร้อ ย
ยอดคือดี
นี่
ขึ้นแทนมาขึ้นแทน
แล้วไป กูลงไปยัง
สอง
สาม
มีกี่แบบวะมีสี่ใบ
มีห้าใบ
ผ่าน
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ผ่าน
โอเคหนึ่ง สอง
ไป
สามเรียบร้อย
ไอ้ปันทำไมไม่ยัดกระโหลกใส่ไป
ผ่าน
ผ่านไปแล้ว
ผ่านโอ้โห
มันก็จำไม่ได้ไงเฮ้ยลงไว้ตรงไหนอ่ะ
แล้วโดนสี่สี่ยังไงก็โดนเมื่อกี้
ทำไมไม่มีตีวะ
ยังคือแท้สองคนแล้ว
คิดไงคิดไง
เฮ้ยคุณปิ๊งคุณจะเก็บสร้างเกมรวดไม่ได้ครับ
เอาแน่นอนคนมันเก่งอ่ะ
เริ่มเลยครับ
เกมนี้ไม่ได้เกินหรอก
อ่า
บอกเลย
สอง
สาม
ผ่าน
สี่
ผ่าน
ใจถึงดี
มีต้องแปดใบ พูดจะครึ่งทาง
เฮ้ยระเบิดเลยเว้ย
หลงเอาว่า
อันนี้ห้าไปครับ
ผ่าน
ใจบอกโอ้ย โอ้ย
ผ่าน
ตื่นกันได้หว่า
สอง
เดี๋ยวเว้ย
มีกระโหลกกูกลัวเลยกลัว
ผ่านแล้ว
ไอ้ปันเนี่ยแหละ
โอ้ย เจอต่อ
บอกเดี๋ยวไอ้ปันเนี่ยแหละ
เจอต่อก่อนเลย
สุ่มแมนแมนสุ่มแมนแมน
เอาหัวกะโหลกมันออก
นี่แหละแมนชัวร์
เอาหัวกะโหลกมันออก
ลงไม่มีหกกะโหลกแล้ว
ลงเริ่ม
พากับความหลายแหลมมา
สอง
สาม
ผ่าน
ผ่านอะ
ผ่าน
หนึ่ง สอง โอ้ โอ้ย
คุณไม่กระจายครับคุณไม่กระจาย
ไอ้ปันวางหัวกะโหลกไว้บนแน่เลย
ร้อยมามา
โอ้
เอา
ย
ใช่ปะ
ระเบิดออกไป
ล้างขึ้น
ครับ
มันเอาไว้ล้างหมดทุกคนเลยนี่หว่า
สอง
อุ้ย
เฮ้ย
เอาเลย
เอาเลยเหรอ
เฮียกันโลกยังไงวะ
เฮีย
ผ่านครับผมอเมริกาเสี่ยงครับผม
เฮียไปกลัวดิ
อันนี้มึงเอาดิมึงเอาดิ
มันเท่าไหร่
สองเอง
มึงซ่อนแล้วไอ้เหี้ยอันนี้มึงเอาดิมึงมึงเสี่ยงอะไร
อย่างน้อยไม่มีใครลงสองอันหรอก
สาม อุ้ย หนึ่งเอาไปละ
สี่
อย่างตะ
เฮ้ย
อย่างนี้โอ้โหคุณรีบอะครับ
ดึง ไอ้หลงเนี่ยแหละ
เอ๊ะ
ประเด็นมันอยู่ที่ไอ้หลงเนี่ยแหละ
อย่าไปเจอเตาแล้วกัน
ไม่รู้ว่าลงมันลงดอกไม้หรือหัวกะโหลก
เอาครับเอาครับเอาเลย
ผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านอะไรมึง
ไม่ได้
ลงแล้ว
ผ่านไม่ได้
ไปครับเปิด
ไม่ได้
สามไปครับสามไปไป
หนึ่งพี่หนึ่ง ปั่น
อุ้ย
ชนะแล้ว
โอ้ยสามเกม
ไอ้ลงอะ
เกมสามเกมครับ
ไอ้ลงอะหัวกะโหลก
ลงไปพี่
เฮ้ยหน้าสี่ว่ะ
ผมก็ลงไม่มีเลยนะ
ดีแต่แชมป์บอกแล้วจับออกไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของเรานะครับถ้าไม่ดีตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ
ก็ขอฝากติดตามช่อง KhortGame ไปด้วยครับเป็นช่องเล็กๆที่เพิ่งเปิดใหม่
ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ
อย่าลืมกด กระดิ่งด้วยนะครับ
พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ